สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ช้างจักรพันธ์ Official Fanpage นะครับ วันนี้เราดูกันยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทประวัติศาสตร์นะครับ ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกปกติแล้วนะครับ พี่น้องที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินผ่านประตูทุกช่องเลยนะครับ นี่พี่น้อง ทุกประตูก็คือทะลุกันเลยนะครับพี่น้องนะครับ พาเดินชมด้านในนะครับ มีกลิ่นค้างคาวเนาะ อาจจะมีกลิ่นค้างคาวนะครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับ ขอบหน้าต่างห้ามนั่งเนอะ ห้ามนั่งเด้อ ด้านนอก ด้านนอกนะครับ ปราสาทแรก อันนี้เหลือแต่เป็นส่วนขา ไม่รู้ว่าคืออะไร ศึกอินทรชิต สีศึกอินทรชิต อันนี้พระวรุณทรงนาคจำลอง อันนี้ศิวลึงค์จำลองครับ อันนี้ท่อสมสูตร รางน้ำมนต์ที่ต่อออกมาจากภายในปราสาทประธาน รางน้ำมนต์ ไปต่อมานี่ เป็นรูไป 3-4 ทิศเลยครับข้างบนนี่คือค้างคาวนะครับ คุณครับเอาไปข้างนอก ท่อ อันนี้ห้ามเข้า ห้ามเข้านะครับเป็นรูปปั้น น่าจะเป็นพระโค หายากมาก นะครับ เราจะเดินอ้อมไปทางนี้ ห้ามเข้า อันนี้ปราสาทด้านนอก เราเดินมานะฮะ ศึกกุมภัณฑ์ อันนี้แท่นประดิษฐานรูปเคารพ แต่ว่า รูปเคารพเป็น
ชนะก็อยากเห็นแบบนี้ เดี๋ยว เห็นใจเด็กส่ง
เห็นใจตากล้อง
ไม่ให้ชูถ่ายรูปลงมัน
ลาวไหมลาว
มาดูฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวตั้งหนึ่งสองแดงย้ำกัน
อันนี้น่าจะขุดพบ ใหม่ ขุดพบใหม่ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นว่าคืออะไร เขาขุดพบใหม่ หรืออะไรนะฮะตรงนี้ เป็นพื้นที่ทางเดิน ลานด้านทิศใต้มณฑปปราสาทเขาพนมรุ้ง การดำเนินขุดแต่งเพื่อศึกษา อ๋อเพิ่งขุดงบปี 2567 ที่ผ่านมานี้นะครับ ตรงนี้ เพิ่งขุด 2567 ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งทำการขุดปีที่แล้ว เป็นทางเดินนะครับ ออกมาจากนี่ ทางเดินออกมาจากนี้ นี่พี่น้องว่าแห่งขุดแห่งพ่อเนาะพี่น้องเนาะ แห่งขุดแห่งพ่อยังวะแล้วเดินต่อครับ อันนี้บรรณาลัยนะครับ หรือว่าห้องสมุดนะครับ ห้องหนังสือห้องสมุดโบราณเสียดายอันนี้เหลือแต่ประตู ข้างหลังเพิ่นกระพังเบิดเดินต่อนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่คือปีแสดงว่าข้างบนคือค้างคาวเยอะมาก เป็นให้เพิ่นอยู่เป็นส่วนตัวสวยมากครับด้านหลังก็มาเจอสระโบราณนะครับ สี่สระ อยู่ด้านหลัง สระบัวนะครับ ว้าว Amazing สวยมากๆครับพี่น้องครับสระบัวโบราณเดี๋ยวพี่น้องพูดว่าแห้งขุดแห้งพ่อนะครับแห้งขุดแห้งพ่อนะครับ ยิ่งขุดยิ่งเจอนะครับ ยิ่งขุดยิ่งเจอนะครับกับอนาคตบ่รู้ว่าสิขุดพ้ออิหยังอีกแน่นะครับ พี่น้องครับ ยังขุดบ่ทันเบิดซ้ำเนาะงามหลายงามหลายงามหลาย
จ้ามาเร็วยุมาเร็ว ยังหายุ
สวยมาก ขออภัยในความมัน กล่องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ
เดินรอบปราสาทรอบหนึ่ง
ไปมาแล้ว
ถ่ายรอบนี้เลยวะ ไม่เราเดินรอบปราสาทรอบเรามาตอนไหนเราต้องเดินรอบ
โอ้เดินเหมือนเวียนเทียนสามรอบ
อันนี้คือทางขึ้นมานะฮะ ทางขึ้นมานะฮะ ทางล่าง
ที่จริงข้างหลังใช่ไหมข้างหลังทางนู้นน่ะก็สวย
อ๋ออันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะครับที่ถ่ายมาจาก แรกๆคลิปตั้งแต่ต้นคลิปคือด้านหลังอันนี้คือเราถ่ายจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ โอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องบ่เคยมาจักเที่ยเพิ่งจะมาเทื่อแรก ครับอันนี้คือคลิปนี้คือถ่ายจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลงไปถึงข้างล่าง เดี๋ยวจะกลับกล้องมาให้ดูข้างบน ตอนนี้ข้างยางเรียนก่อนพี่น้อง ฝนก็เขาแต่ตกเขาจะเศร้า หนาว่าในล่างนี่พี่น้อง หนาว่าในล่าง ขออนุญาตกางร่มนะครับ โอ้ ตอนสายๆนะครับคนก็ยังมาไม่เยอะนะครับ อันนี้คือถ่ายจากทางหลังมาทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยมาจักเทื่อข้อยก็ไปขึ้นทางหลังก่อนแล้วเนาะ ขับรถขึ้นมารวยๆแล้วเนาะ สวยมาก อันนี้ก็สิเป็นทางยางลงไปสระ มันมีสระโบราณอยู่ทางนี้ นี่ดี อันนี้คือก็ยังไม่ได้ขุดอะไรนะครับก็เห็นแต่เสา เป็นเสาๆข้างๆทาง จุดลงไปนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ขุดนะครับแต่เห็นเป็นก้อนหินอยู่พี่น้องเป็นขอบๆเนาะ เพิ่นขุดตามงบประมาณนะครับ
มันเป็นคล้ายๆเหมือนมันเป็นแบบนี้
ลงสระ เดี๋ยวพาย่างไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น ทางเดินหินศิลาแลง นะครับ เดี๋ยวเดินไปถึงบันไดแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> งามหลายพี่น้อง งามหลาย สวยแฮง ครั้งแรกเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะกลับกล้องไปดูข้างหลังกันนะครับ ปาด งามบักคัก นี่บ่หม่องอีคำแก้วมันลงมานี่พี่น้อง สวยมาก ปาด งามหลาย งามหลาย สุดยอดมากครับ ให้ดูกันเต็มๆ เลยนะครับ นี่ ครับ งามบ่พี่น้อง งามบ่ คันงามคอมเมนต์มาหน่อยเด้อครับ หาเวลาว่างมาพาพี่น้องท่องเที่ยวในโลกออนไลน์นะครับพี่น้องครับ กะท่องเที่ยวไปกับช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปบันไดทางพุ้นครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเดินแป๊บนึงนะครับ เอาละครับพี่น้อง โอ้ ย่างมาจักคราวหนึ่งแล้วนะครับ สังเกตว่าบันไดจะเป็นแบบ คือบันไดคนตัวใหญ่นะพี่น้อง คือบันไดคน 8 ศอกไปจั่งซั้นนะครับ คือบันไดคน 8 ศอกไปจั่งซั้น อุ๊บ อันนี้คือเราเดินจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ด้านหน้าสุดจะมีปราสาทอีกหนึ่งปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ อันนั้นข้างหน้าน่าจะเป็นทางเดินขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นทางเดินขึ้นมา ทีนี้ก็จะเป็นลาน น่าจะเป็นลานชมวิว สมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ส้มเหมือนทางหน้าก็จะเป็นผาเป็นหยัง สวยๆ อันนี้คือทางเดินขึ้นมานะครับ ทางเดินขึ้นมาจากข้างหน้าเนาะ <coughs> นี่ก็จะเป็นปราสาทหลังแรกอยู่ด้านขวามือนะครับ แต่ย่างมาจากทางหน้า มักหลายพี่น้องงามหลาย มายืนตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็น เห็นปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ สวยงามมากๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ สวยมากเลยนะครับ สำหรับครั้งแรกของบ่าวช้างจักรพันธ์นะครับ เทื่อแรกเลยนะครับที่มาเบิ่งปราสาทเขาพนมรุ้งครับพี่น้องครับ ก็เก็บบรรยากาศและก็ความสวยงามระดับโลกนะครับ ประเทศไทยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันทางช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจแล้วก็ Facebook ต่างๆนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พาชมสักเท่านี้ก่อนนะครับ ความสวยงามมาพี่น้องครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ